ตอนแรกผมก็แปลงานไม่ได้เรื่องครับจากเคยแก้ทั้งหน้าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกไม่ได้อีกแล้วว่าเฮ้ยงานนี้เขาเขียนเองหรือผมเขียน ผมให้กับบริษัทเต็มที่อะไรถ้าต้องดึกต้องดื่นอะไรผมก็ทำผมถึงเชื่อในเรื่องการทำสิ่งด้วยสิ่งที่รักไงแต่ตอนนั้นนะผมยังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้มากมายปีแรกในการทำงานผมเนี่ยผมอยู่ดึกตลอดทำงานหามรุ่งหามค่ำบางทีอยู่แปลงานตีสองตีสามช่วงที่ผมพัฒนาตัวเองตอนแรกผมก็แปลงานไม่ได้เรื่องครับแปลงานครั้งแรกอ่ะผมก็จบเกียรตินิยมมาจากเอกอังกฤษที่มสวผมก็มั่นใจตัวเองระดับหนึ่งนะผมจบเกียรตินิยมมาแต่ผมแปลงานให้คุณดอนเนี่ยแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้เขาเพื่อให้เขาไป rewrite อีกทีมาเป็นก๊อปปี้ที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยเขาแก้ผมทั้งหน้าเลยสูไม่ได้แก้ทั้งหน้าแก้แม่งแทบทุกคำอ่ะแก้ทั้งทั้งประโยคคือแบบเขาเขียนแก้หมดเลยคือเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกแต่เขาอ่านจากสิ่งที่ผมแปลออกมาว่าภาษาไทยต้นฉบับลูกค้าเนี่ยเขียนมาว่าต้องการจะสื่ออะไรแล้วเขามา rewrite ใหม่เขาแก้ใหม่หมดทั้งอันเลยคือแบบผมแบบน้ำตาไหลอะคือแบบแม่งแย่ขนาดนี้วะแบบทำอะไรแบบคือแบบคือแล้วเขาก็สอนผมว่าเอ้ย you ไม่ได้ผิดนะ you กำลังเรียนรู้ you กำลังเรียนเขาให้เขาให้ผมดูตลอดแล้วผมก็ทำเงี้ยผมก็ทำไปเรื่อยจากเคยแก้ทั้งหน้ามันกลายเป็นว่าเหลือสิบบรรทัดเหลือครึ่งหน้าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยในปีท้ายๆที่เราทำงานกันอะเวลาผมเขียนงานอะไรออกมาเนี่ยเขาบอกไม่ได้อีกแล้วว่าเฮ้ยงานนี้เขาเขียนเองหรือผมเขียนหมายความว่าผมเขียนได้ในระดับเดียวกับที่เขาเขียนแล้วเราเราเรียนเราเรียนเราเราเราเรียนรู้เราพัฒนาตัวเองมาตลอดแล้วเขาก็บอกเขาบอกไม่ออกจริงๆว่างานนี้เขาเขียนเองหรือว่า you เป็นคนเขียนเขาเขาคือเราไปถึงเราเขาสอนให้ผมพัฒนามาทีละขั้นจริงๆก็ถือว่าผมโชคดีดีกว่าครับผมมาเจอคนที่ใช่แล้วเขาก็เจอคนที่ใช่ในตัวผม